เมนูต่อไปก็คือกาแฟนมนะครับ ของกาแฟนมเนี่ยเราจะใช้โดส ที่ขยับขึ้นมา แต่เราคงยังใช้ไอเดียเดิมก็คือ เราจะใช้โดสให้น้อยที่สุดเท่าที่มันจะ work และมันยังและมันยังชงได้ดี ผมขอ สิบห้า แล้วกัน อ่า ผมจะลองโดส สิบห้า อันเนี้ยสกัดออกมาเนี่ย เข้มข้นนะฮะ เราจะเห็นเลยว่าช็อต ต่างกัน ช็อตเข้มข้นผมใช้วิธีเดิมเลยฮะ ผมจะลากลากยาว คือจากการ test กันเนี่ย ถ้าเราลากยาวเนี่ย หมายความว่าเกิน ยี่สิบห้านะวินาทีนะฮะ เกิน สามสิบ นะฮะ บางทีอาจจะลากไปเป็นนาทีนะ แต่มันกลับได้ character บางอย่างออกมานะฮะ โดยเฉพาะถ้ากดกับตัว single นะ single origin นะ อย่างเช่นบราซิลเราเนี่ยนะฮะ ความพิเศษจะออกมาเลย รสชาติที่ดีออกมา body ออกมา after taste ความ sweetness ออกมาแบบ เต็มๆอ่ะแบบเต็มทุกย่านนะฮะ ซึ่งสูตรนี้ผมเอามาจาก เพื่อนผมที่เป็นมือชงที่เขาชงได้เก่ง อยู่ที่นครปฐมนะฮะ เราจะราดช็อตลงไป ผมว่ามันก็ มีความ smooth มาตรฐานมีกลิ่นหอม เดี๋ยวผมคงต้องไปกด อีกสักช็อตหนึ่งที่จงออกมา ลากเป็นนานครับ ไม่ต้องรีบ ช็อตมันงามอยู่แล้ว ดูความหนืดการไหล มันไหลลงมาแบบฟินๆเลี้ยงไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ ใช้แรงต่ำครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ พูดซ้ำไปซ้ำมาทำไมอ่านะฮะ มาพิสูจน์กันครับ เข้มถึงใจไหม ราดช็อตลงไป เพื่อนๆหลายคนน่ะจะถนัดในการกินแบบ ที่ผสมแล้วนะครับที่ผสมแล้วถ้าเกิดเราเราเอากาแฟราดลงไปอย่างเงี้ยแล้วเราไม่คนน่ะ มันจะแยกชั้นกันอยู่คือเอสเปรสโซ่มันก็จะขม สำหรับคนที่ไม่ชอบนะครับ คือ perfect ฮะรสชาติ โอ้ เรียบร้อยครับวันนี้ถึงเวลาที่ผมจะต้องไปทำงานละ งานเยอะแล้วด้วยไปดีกว่าแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ